สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ อี ซี Take Off กับวิภาพร ภูลเกตค่ะ ท่านผู้ชมคะ ประเทศไทยกำลังก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือ Medical Hub แห่งภูมิภาค โดยเฉพาะกลุ่ม Medical Tourism ผู้นำธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่ที่สุดของประเทศในวันนี้ก็คือ บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ปัจจุบัน BDMS ประกอบด้วย หก กลุ่มโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศและภูมิภาค ซึ่งสร้างรายได้รวมมากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาทต่อปี วันนี้รายการ เอ อี ซี Take Off ขอพาท่านผู้ชมมาสนทนากับแพทย์หญิงปรมพร ประสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน มาเจาะลึกทิศทางธุรกิจ BDMS ทั้งในประเทศและภูมิภาคอาเซียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ ปลื้มขออนุญาตเรียกคุณหมอปุยนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอปุยที่ให้เกียรติจากทางรายการ เอ อี ซี Take Off นะคะ มาแชร์ประสบการณ์ในส่วนของการที่จะเป็นผู้นำในเรื่องของ Healthcare ภูมิภาคทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ ในเรื่องของ medical sustainability
ค่ะ องค์กรของเราเริ่มมาจากการเป็นโรงพยาบาล นะคะแล้วก็ขยาย จำนวนโรงพยาบาลขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขยายไปในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์ที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
ค่ะ
ปัจจุบันก็มีห้าสิบกว่าโรงพยาบาลมีเครือข่ายร้านขายยามีโรงงานผลิตยาโรงงานผลิตน้ำเกลือ รวมทั้งบริษัทที่ทำแลบตรวจเลือดตรวจยีนนะคะ
อืม
ทั้งหมดนี้ก็เริ่มจากอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลแล้วก็มาเป็น ธุรกิจทางด้านการแพทย์
อืม
เพื่อให้ครอบคลุม รวมไปถึง ล่าสุดก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเชิงป้องกันที่เราเรียก wellness
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะเป็น medical wellness
ค่ะ
นะคะก็น่าจะครบ ทั้ง ecosystem ของการดูแลสุขภาพแล้วนะคะทีนี้หลังจากที่ที่เราคิดว่า
ค่ะ
ลักษณะธุรกิจของเราเนี่ยครอบคลุมในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้ว เราจะทำยังไงให้ธุรกิจเราเนี่ย ไปต่อหรือเติบโตได้อย่างยั่งยืน
อืม
ประเด็นของ sustainability นะคะก็เป็นเรื่องที่สามารถนำมาใช้เพื่อเป็นตัวนำหรือเป็นแกนให้เราปฏิบัติแต่ อี เอส จี หรือที่เป็นหลักของ sustainability อะค่ะ
อือฮึ
ถ้าไปดูของฝั่ง healthcare ฝั่งธุรกิจ oil and gas หรือธุรกิจอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีหมวด หรือวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปบ้างแต่หลักการเดียวกัน ทีนี้ถ้าเรามาให้ความสำคัญว่าเราอยากเอาตัว sustainability เนี่ย
อืม
ช่วย lead ธุรกิจ เพราะเราเชื่อว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการทำงานเพื่อให้ได้ใบประกาศนียบัตร แต่เป็น
ค่ะ
direction ที่ชัดเจนว่าตัวนี้จะทำให้ธุรกิจเราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
อืม
ตัว sustainability ที่ว่าก็จะมีทั้งของที่ประกาศโดย ที เอช เอส ไอ นะคะ หรือเซตของประเทศไทย รวมไปถึง
ค่ะ
ดี เจ เอส ไอ ซึ่งมันเป็น global เขาพิสูจน์กันมาแล้วแหละว่าอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่ดีนะคะ เราก็ปฏิบัติตาม
ซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลไปด้วยเมื่อปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ใช่
เราเริ่มทำมาสักประมาณ สามสี่ ปีนะคะตอนนั้น
อืม
ความยากคือเราพยายามหาต้นแบบ ของธุรกิจสุขภาพ
อืม
ในภูมิภาคไม่มี
อืม
นะคะ ณ ปัจจุบันเราน่าจะยังเป็นกลุ่มเดียวที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกของสายสุขภาพหรือสาย healthcare ค่ะ
ค่ะ
ที่ดำเนินรอยตามดำเนิน ธุรกิจตามแนวนี้ แต่ว่าถ้าฝั่งอเมริกาหรือยุโรปก็จะมีหลายธุรกิจที่เข้ามาที่เป็น
ค่ะ
healthcare เหมือนกัน ทีนี้พอตอนเราตั้งใจและเราเลือกทำนะคะ ก็ต้องให้คนในองค์กรรับรู้รับทราบ เพราะว่า เราจะทำพร้อมๆกัน และอย่างที่บอกเรามีหลายธุรกิจอยู่ด้วยกัน ต้องทำความเข้าใจกันก่อน ว่า
อืม
เราจะทำเรื่องนี้เพื่ออะไร
อืม
ค่ะ
อืมอย่าง ดี เจ เอส ไอ ที่เพิ่งได้รับรางวัลไปอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอมีกลยุทธ์หรือว่ามีนโยบายยังไงให้กับบุคลากรที่ที่เข้ามาอยู่ในทีมในการที่จะสร้างบุคลากรให้มีความเข้าใจในเรื่องของ เอ่อ sustainability ที่คุณหมอกล่าวถึงเนี่ย คุณหมอเริ่มต้นยังไงคะ
ค่ะ เริ่มต้นคือต้องเริ่มต้นที่ที่ตัวเราเองก่อนนะคะ เราไปทำความเข้าใจ แล้วก็ ตกลงใจที่จะเป็นคน lead เรื่องนี้เองในฐานะผู้นำขององค์กร
อืม
เรา เซตคณะกรรมการขึ้นมา โดยที่ตัวเองเป็นประธาน ของทีมนี้นะคะ เริ่มศึกษารายละเอียด
อืม
ของข้อกำหนดต่างๆ สิ่งที่ต้องปฏิบัติ แล้วก็ทบทวนสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะคะ อย่างที่เรียนนะคะ มันมี E environment
ค่ะ
S เป็น social นะคะ แล้วก็ G ก็จะเป็นด้านเศรษฐกิจนะคะ รวมทั้ง governance รวมอยู่ด้วยกัน
อืม
สิ่งที่เราพบก็คือว่าลักษณะธุรกิจของเราที่เป็นสายการดูแลสุขภาพเนี่ย ตัว social ซึ่งมันจะมีหมวดของมันเนี่ย เราทำอยู่เป็น เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูแล
อืม
well-being ของพนักงานนะคะ การดูแล well-being ของ stakeholder รวมทั้ง สิ่งที่เราทำได้ให้กับสังคมประเด็นอื่นๆ เราสายสุขภาพ อาจจะเรียกได้ว่าเราเรามีข้อได้เปรียบเนื่องจากว่าลักษณะธุรกิจมันตรงกับทางด้านนี้อยู่แล้ว
มันเอื้อ
ยากคือ environment เพราะว่าไม่ใช่ความรู้ที่อยู่ในองค์กร
อืม
ส่วนเศรษฐกิจหรือ governance ก็เป็นเรื่องของ efficiency operation นะคะ ความโปร่งใสในองค์กร ซึ่งอันนั้นมันเป็นมาตรฐานปกติ
แล้วทีนี้ในทราบมาว่าคุณหมอเนี่ยนอกจากจะ build ทีม build คนให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ที่เราจะไปในลักษณะของไทยประเทศแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนเนี่ย เรามองในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรมยังไงบ้างคะ เพราะว่าเนื่องจากเรื่อง healthcare เนี่ยทางนี้ก็เป็นเป็น leader ในเรื่องของ industry อยู่แล้ว
ตัว innovation หรือนวัตกรรมเนี่ยคือ key หรือเครื่องมือสำคัญ ที่จะเอามาช่วยเรื่อง sustainability ในไม่ว่าจะธุรกิจไหนอะค่ะเขาต้องเอาประเด็นของ innovation เนี่ยมาเป็นตัวช่วย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเครื่องมือ หรือ เออความรู้ใหม่ๆ
อืม
จะเป็นตัวสำคัญสำหรับเรื่อง sustainability ไม่ว่าจะเป็น environment social หรือ governance นะคะ
อืม
ยกตัวอย่างอย่าง environment เนี่ยเราทำโซล่าได้ เราดูแลเรื่องขยะได้ แต่ถ้าถ้าเราจะไปเลยกว่านั้น
อืม
เราจะทำยังไงให้ขยะติดเชื้อในโรงพยาบาล แล้วที่จะต้องเอาไปเผา แล้วก่อให้เกิด ก๊าซที่เป็นอันตรายต่อโลก เราจะไปเปลี่ยนกระบวนการเดิม อันนี้ต้องไป innovation แล้วค่ะ
ค่ะ
มันต้องเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่มาเปลี่ยนกระบวนการ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี เอส จี เนี่ยถ้ามี innovation เข้าไปใส่ มันก็จะทำให้ พัฒนาไปต่อได้ อันนี้มันถึงเชื่อมโยงกันระหว่าง innovation กับ sustainability
อืม
ยกตัวอย่าง
อืม
ตัว เศรษฐกิจหรือ governance เนี่ยเราจะทำ operation efficiency
อืม
เราจะให้การดูแลสุขภาพสามารถเข้าถึงได้ ได้ง่ายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องประเด็นโซเชียลทำยังไง อาจจะต้องใช้เป็นระบบ teleconsultation
อืม
ใช่ไหมคะ มันก็จะมีตัวเข้ามาประกบเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เอ ไอ ณ วันนี้อาจจะมองว่าเป็นของที่เป็นราคาแพง แต่ถ้า เอ ไอ เอามาช่วยทำให้การตัดสินใจของคุณหมอถูกต้องมากขึ้น รวดเร็วมากขึ้น สิ่งที่เรามองก็คือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพยาบาลเมื่อไปถึงตรงนั้น
อืม
อาจจะถูกลงหรือคุ้มค่ามองว่าคุ้มค่าดีกว่าค่ะ ผลการรักษาที่ดี เพราะฉะนั้น
อืม
innovation จะเข้าไป ทุกหมวด เพื่อให้เกิด sustainability ทีนี้ innovation นะคะมันก็มีสองแบบ innovation ที่เกิดขึ้นในองค์กร หรือ innovation ที่เราต้องไปไปหาจากข้างนอก
อืม ค่ะ
เราก็มองว่าถ้าเราจะพัฒนา เราต้องพัฒนาคนของเราด้วย ให้รู้จักสร้าง innovation เอง หรือรู้จักหา
อืม
innovation ที่เขาเอามาใช้ได้ประโยชน์ อันนี้ก็เลยเป็น อีกวิถีหนึ่งซึ่งเรามีการพัฒนาภายใน ส่งเสริมให้คนในองค์กรรู้เข้าใจ
อืม
อะไรคือ innovation มองหาสิ่งใกล้ตัวก่อน
อืม
สิ่งที่เขาอยู่รอบๆตัวงานที่เขาทำทุกวัน แล้วก็เริ่มเอา innovation จากภายนอกมาให้เขาเห็น แล้วเขาจะเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้กับงานของเขาได้อย่างไร
คุณหมอลองยกตัวอย่าง innovation เล็กๆ ที่คุณหมออยากจะ give example ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอา innovation จากภายในประเทศไทยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างก็เป็นเป็นสตาร์ทอัพ
อืม
อย่างที่บอกเรามองหาของที่จะมาทำให้เราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความปลอดภัยกับคนไข้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เราก็หา เอ ไอ ที่มาช่วย อ่านผลเอ็กซเรย์เราก็หาจากทั้งในและต่างประเทศ สุดท้ายเราเลือก เอ ไอ ที่อยู่ในประเทศไทย เพราะว่ามีประสิทธิภาพสูง แล้วก็พัฒนาร่วมกันไปได้ ณ วันนี้เราก็ยังใช้กับเขาอยู่รวมทั้งเราลงทุน ใน สตาร์ทอัพไทยนี้ด้วยนะคะ ส่วน Innovation อีกอันหนึ่งที่เราได้รับรางวัลจาก ตลาดหลักทรัพย์เมื่อปีที่แล้ว ก็ต้องย้อนกลับไป เจ็ดแปด ปีอะค่ะ คุณหมอท่านหนึ่งของเราเราส่งไปเรียนที่ต่างประเทศไปเรียนเทคนิคของการผ่าตัดข้อสะโพก
อืม
ซึ่งในอดีตนะคะเวลาผ่าข้อสะโพกเนื่องจากมันเป็นข้อใหญ่ เขาต้องตัดกล้ามเนื้อหลายอันเพื่อจะเอาข้อใหม่ใส่เข้าไป
อืม
คุณหมอท่านนี้ก็ไปเรียนวิธีการผ่าตัด เขาเรียกว่าผ่าตัดเข้าทางด้านหน้า ด้านหน้าของลำตัว แล้วเขาไม่ตัดกล้ามเนื้อแหละ เพราะฉะนั้นเวลาการหายเนี่ยมันจะดีขึ้น การที่กลับมาใช้ชีวิตมาเดินได้เร็วขึ้น ส่วนวิธีการเนี้ย เขาเอามาทำเราก็ไม่ได้ ทำเฉพาะในโรงพยาบาล มีการสอนไปในองค์กรในโรงพยาบาล หลายแห่งที่อยู่ในประเทศไทย รวมทั้งในภูมิภาคด้วย แล้วก็ เราก็ทำเป็นเหมือนกับ research อะค่ะ ก็คือผลการรักษามีการพัฒนา สิ่งที่เขาไปเรียนมาจากต่างประเทศ ตอนที่เขาไปเรียนเนี่ยเตียงผ่าตัดเนี่ยมันต้องใช้เตียงพิเศษ
อืม
คือเวลาผ่าตัดมันต้องจัดท่าให้เหมาะสม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราทำเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนที่เรียนมาเนี่ย ค่าเตียงเนี่ยหลายล้าน
อืม
ถ้าเราไปสอน แล้วต้องให้เขาซื้อเตียงด้วย สุดท้ายเขาก็อาจจะไม่ทำ
ค่ะ
ทีมของของคุณหมอท่านนี้ค่ะ ก็ใช้วิธี เอาเตียงธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเขามาปรับเทคนิค ซึ่งณณปัจจุบัน การผ่าตัดแบบนี้สามารถทำในเตียงทั่วไปที่โรงพยาบาลทุกที่มี
ได้
อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่เป็น story จาก Innovation ไปถึง
อืม
Sustainability
ค่ะ
มีการถ่ายถ่ายทอดความรู้ มีการสร้างรายได้ให้ให้กับองค์กร
อืม
การผ่าตัดใช้ระยะเวลาน้อยลงดีต่อ สิ่งแวดล้อม อันนี้ก็เล่า สั
อื้มอืมค่ะฟังแล้วน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณหมอทีนี้เอ่อจากที่คุณหมอเกริ่นในส่วนตรงนี้คุณหมอมองในฐานะที่เป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจ
นๆค่ะ
healthcare ในระดับประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยคุณหมอว่า megatrend ที่จะมาในอนาคตเนี่ย แน่นอนเรื่อง sustainability อะมี
ค่ะ
มีอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะเสริมในฐานะที่เป็นผู้นำในด้านนี้ไหมคะ
ค่ะ สิ่งที่คนให้ความสำคัญตอนนี้คงไม่ใช่รอให้ป่วย
อืม
เพราะว่ารอให้ป่วยเรารู้แล้วว่า อันที่หนึ่งก็มีความเสี่ยงสูง รวมทั้งค่าใช้จ่าย
อืม
ในการดูแลทางด้านสุขภาพเมื่อป่วยเนี่ยมันมีแนวโน้มว่ามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น ค่ายาค่าผ่าตัดค่าฉายแสงค่าอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาดูแลสุขภาพก่อนป่วย เราอายุยืนขึ้น
Precaution
แล้วเราก็ต้องสุขภาพดีขึ้น แล้วการดูแลสุขภาพอะค่ะอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาล มันมีวิถีอื่น
อืม อืม
ที่จะทำให้เราดูแลสุขภาพ แล้วในภาพรวมเนี่ยการดูแลสุขภาพดีกว่าการรอให้ป่วยอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องของสายสุขภาพ เชิงป้องกัน
อืม
เป็น ตลาดหรือเป็นสิ่งที่คนให้ความสนใจ
ทีนี้คุณหมอมีความท้าทายหรือมีอุปสรรคอะไรไหมคะในการที่จะทำทุกอย่างที่คุณหมอตั้งตั้งใจไว้เนี่ยค่ะเอ่ออยากจะแชร์ในส่วนของอุปสรรคและความท้าทายต่างๆที่คุณหมอคิด ไหมคะ ว่ามีอะไรบ้าง
ความท้าทายทางการแพทย์ น่าจะเป็นเรื่องความรู้ใหม่ๆมันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม ค่ะ
นะคะ มี วิธีการรักษาโรคใหม่ วิธีการดูแลสุขภาพใหม่ๆ
ค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น
อืม
มันเป็นทั้งข้อดีของธุรกิจรวมทั้งความท้าทายด้วย
อืม ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้เท่าทันหรือไม่ติดตามเนี่ย เรื่องเหล่านี้ก็จะทำให้เราเราล้าหลังและการดูแลหรือการประสิทธิภาพ
อืม
ไม่ไม่ดีที่สุด อย่างที่เราตั้งใจ เราตั้งใจจะเป็นองค์กรที่คนให้ความเชื่อมั่น
อืม
ว่าเราดูแลเขาอย่างดี มีประสิทธิภาพ แล้วก็ในราคาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้การเท่าทันเทคโนโลยีหรือความรู้ใหม่ๆทางการแพทย์
อืม
ซึ่งมันจะรวมไปถึงการลงทุนด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องมีการวางแผนเรื่องเหล่านี้ให้ให้ดี
อืม อืม
เรื่องที่สองน่าจะเป็นเรื่องบุคลากร
อื
บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนรวมทั้งประเทศไทยมีจำกัด เราจะได้ยินเสมอค่ะว่า บุคลากรสายนี้ไม่พอล่าสุดเกาหลีก็ประท้วง
ค่ะ
อันนั้นเป็นกลุ่มแพทย์ด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องบุคลากรเนี่ยต้องให้ความสำคัญ เราจะทำยังไงให้เขาอยากอยู่กับเรา
อืม
แล้วอยู่กับเราแล้วมีความสุข แล้วก็เราก็ต้องให้เขาได้ พัฒนาความรู้ความสามารถของเขาไปเรื่อยๆด้วยเขาไม่สามารถเข้ามาแล้วก็อยู่นิ่งๆ
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องทำงานกับทั้งองค์กรทั้งในประเทศต่างประเทศ เพื่ออัปเดตความรู้ความสามารถของเขา สองเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหลัก ที่ต้องทำตลอดเวลา
คุณหมอมองในเรื่องของโอกาสในการทำธุรกิจของภูมิภาคอาเซียนยังไงบ้างคะ ในในระยะยาวคุณหมอมองมีกลยุทธ์เป้าหมายในการที่จะดำเนินธุรกิจในส่วนนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าในมุมมองของประเทศไทย เราก็ยังเป็น medical hub
อืม
ของ เอ อี ซี หรือ Asia Pacific อยู่
ค่ะ
นะคะ คำว่า medical hub ก็จะมีทั้งเรื่องของ wellness เรื่องของโรงพยาบาล เรื่องที่ คนทั่วไปรู้จักดี แล้วก็ยอมรับก็น่าจะเป็นเรื่องของการให้การดูแลรักษาพยาบาล
อืม
ที่เรามีลูกค้าที่อยู่ในโซน เอ อี ซี ไม่ว่าจะเป็นเขมร มีกัมพูชา มีลาว มีพม่า ที่มารับการรักษาพยาบาลในเมืองไทย เป็นระยะเวลา
อืม
พอสมควรแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ยังมองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะ โอกาสที่ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาจะพัฒนาการรักษาพยาบาล
อืม
น่าจะใช้เวลา นะคะ เพราะว่าเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลสร้างบุคลากรในประเทศเนี่ย มันใช้เวลาเป็นเป็นสิบปี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสิบปีข้างหน้าก็ยังเป็นโอกาสของธุรกิจ สายสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มโรงพยาบาลในประเทศไทย ที่ยังมีสามารถมีการเจริญเติบโตได้อยู่นะคะ เรื่องที่สองเรื่องที่รัฐบาลพยายามจะโปรโมทมากขึ้นก็คือ
ค่ะ
medical wellness
อืม
อันนี้อาจจะขยายตลาด
กว้าง
ออกไปอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากภูมิภาคไหนๆในโลก เพราะว่าเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้ว
อืม
จาก ข้อดีหรือว่า advantage ที่เมืองไทยมีอยู่ แล้วเพิ่มตรงส่วนที่เป็นการดูแลสุขภาพเข้าไป
อืม
นะคะ มันก็จะทำให้ เราได้คนที่มาหาเรา แล้วก็ใช้เงินในประเทศไทยในก้อนที่ใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ ขอเสริมคุณหมอนิดนึง นอกจากว่าคุณหมอคิดว่าทางลูกค้าหรือว่าผู้ที่มารับบริการเนี่ยจะเป็นลูกค้าต่างชาติที่เนี่ยต้องเรียกว่า outbound เข้ามา
ค่ะ
คุณหมอคิดว่าในการขยายธุรกิจในแนวเพิ่มการลงทุนไปยังประเทศต่างๆเนี่ยคุณหมอมี วิสัยทัศน์ยังไงบ้างคะ ในกลุ่ม
การลงทุนในต่างประเทศปัจจุบัน BDMS มีสองโรงพยาบาล ที่อยู่ในประเทศกัมพูชาอยู่ที่พนมเปญกับเสียมเรียบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองอันแต่ว่าการ ลงทุนในลักษณะที่เป็นการสร้างโรงพยาบาลหรือไปร่วมทุนในโรงพยาบาลในต่างประเทศต้องบอกว่ายาก
อืม
ความยากคือ กฎระเบียบ
ค่ะ
ทางด้านการแพทย์ของแต่ละประเทศจะแตกต่างกัน
อืม
นะคะรวมทั้งการโยกย้ายบุคลากรของเราเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ ก็ยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นณจุดนี้เนี่ยเรายัง
อืม อืม
ยืนยันและตั้งใจว่าเราจะทำโรงพยาบาลในประเทศไทยให้ดี
อืม
แล้วก็รับคนที่มาจากต่างประเทศ
อืม
มากกว่าการที่จะไป
อืมอืม
มีหน่วยของเราในในต่างประเทศค่ะ
ค่ะหน่วยต่างประเทศอาจจะเป็นส่วนของ Marketing หรือว่าการรับ agent
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หรือว่า รับจาก outbound เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถือว่าเราเป็น
ใช่ใช่
medical hub เป็นเป็นเป็นศูนย์กลางในการทำทั้ง
ค่ะ
wellness ด้วยแล้วก็ อย่างที่คุณหมอพูดเรื่องของ precautions ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยการ
ค่ะใช่ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับทางรัฐบาลด้วยที่อยากจะ length of stay ของต่างชาติที่เข้ามาก็ยาวขึ้นอาจจะมามามา
ใช่
wellness เพิ่มเติมแล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยมาเสริมสวยด้วยทำอะไรอย่างนี้ต่อไป
เพราะว่าโรงพยาบาลที่เรามีอยู่ในกรุงเทพก็มี หลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสมิติเวชพญาไทเปาโล
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามองว่าเราจะรับชาวต่างชาติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตพัทยาเชียงใหม่นะคะหรืออุดรที่ดูแลคนจากฝั่งลาวมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ลาวมาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่อยู่นอกกรุงเทพแต่ดูแลคนต่างชาติ
ค่ะ business model เหมือนกันไหมคะระหว่างกัน
ไม่เหมือนค่ะเพราะว่า
อืม
แต่ เหมือนกันตรงที่เราทำเป็น Center of Excellence ก็คือให้มีความเก่ง
ค่ะ
เป็นเลิศในกลุ่มโรคหลักๆไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคสมองโรคหัวใจนะคะกระดูกและข้ออุบัติเหตุ
อืม
อันนี้เป็นกลุ่มซึ่ง คนก็มักจะป่วยโรคนี้แล้วต้องการการดูแลที่ดีเพราะว่ามันมีความซับซ้อนของโรค
ค่ะ
ในหัวเมืองอย่างที่เราบอกอะค่ะที่ดูแลนัก ท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือคนที่ข้ามฝั่งมา เขาก็จะต้องมีความเก่งในกลุ่มโรคเหล่านี้
อื
ไม่ใช่จำเป็นต้องเข้ามากรุงเทพ เสมอไปค่ะ
ความหมายก็คือว่าเราจะมี Center of Excellence อยู่ตาม hub ต่างๆที่อยู่ที่ที่จะเป็นเหมือน
ใช่ค่ะ
destination ว่าเออจะเป็น hub สำหรับกลุ่มนี้กลุ่มนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะณวันนี้มี สิบสาม โรงพยาบาลที่เราเรียกว่าเป็น
อืม
Center of Excellence หรือเป็น Hub
อืมเราแบ่ง branding ไหมคะคุณหมอเขาเข้าใจว่าคุณหมอมีโรงพยาบาลเครือข่ายหลายอัน
ทุกแบรนด์จะมี Center of Excellence ค่ะ
ทุกแบรนด์ วันนี้ได้ฟังข้อมูลต่างๆจากคุณหมอแล้วก็รู้สึกว่าในอนาคตของเราเนี่ยเทรนด์แม้ว่าโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เราก็ต้องมีการ capture แล้วก็คว้าโอกาสที่จะเกิดขึ้นในธุรกิจ
ค่ะ
รวมถึงการดูแลบุคลากรแล้วก็องค์กรของเราให้ keep up แล้วก็อัปเดตเทรนด์อยู่เสมอๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงประมาพรคุณหมอปุยของเรามากๆนะคะที่ให้โอกาสมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้ความคิดดีๆในเรื่องของนโยบายแล้วก็ถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจในด้าน healthcare ในประเทศแล้วก็ภูมิภาคอาเซียนวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่ให้โอกาสทางรายการ เอ อี ซี Take Off ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆจากรายการ เอ อี ซี Take Off ได้ทางช่องทาง Facebook YouTube และ ไลน์ เอ อี ซี Connect เรามีวิสัยทัศน์ดีๆจากผู้บริหารชั้นนำมากมายให้ได้รับชมกันนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนธนาคารกรุงเทพเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ เอ อี ซี สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ